บางคนมาถามเมื่อกี้เนี่ยเป็นคนที่คิดมากโอ้โหไม่ยากเลยคนคิดมากเนี่ย เปลี่ยนจากความคิดมาสวดมนต์นะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนจากความคิดมาสวดมนต์เลยฮะจับภาพหลวงปู่สวดมนต์ไปแผ่ไป <laughs> ไม่นาน มันก็ไม่เลิกคิดแล้วมันเลิกคิดแล้วเพราะบางวันเนี่ยสวดเพลินๆเนี่ย มันก็เริ่มเลิก มันอยู่อย่างเดิมละ มันไม่คิดละยิ่งเพลินมากเท่าไหร่มันยิ่ง จดจ่ออยู่ตรงนั้นน่ะพอเลิกสวดมันก็สวดต่อเพราะมันเพลิน ทีนี้ถ้าเราทำมันเพลินเนี่ย เลิกสวดก็เพลินนะ บางทีมันจะนั่งต่อ บางทีมันก็เดินไปเข้าห้องน้ำสวดต่อไปเรื่อยๆแผ่ไปเห็นใครก็แผ่เห็นไปก็พิจารณาอะไรประมาณเนี้ย แน่นอนแหละ เป็นผู้มีประโยชน์ อย่างที่ว่านะ อธิษฐาน ถ้าอยากเป็นใหญ่ในแผ่นดินในการข้างหน้าก็ อธิษฐานเป็นใหญ่ อธิษฐานเป็นใหญ่ก็ต้องเกาะโพธิสัตว์ทุกองค์ ใช่ไหม เริ่มแล้ว บางคนเนี่ยเริ่มสร้างประวัติศาสตร์ ในชาตินี้เลยนะ ประวัติศาสตร์ตัวเองนะ ไปอยู่สาขาไหนอนาคต เวลาออกจากร่างอ่ะ เขาต้องหล่อรูปไว้อยู่แล้วฮะ ส่วนใหญ่เลยฮะ เป็นผู้เป็นประโยชน์ในแถบนะ <laughs> นั่นเริ่มสร้างประวัติศาสตร์แล้ว <laughs> รูปที่เขาสร้างนะ <laughs> พอเกิดมาอีกรอบหนึ่งนะ มาสร้างต่อมันก็แผ่ย้อนเข้าไปที่รูป ตัวเองนั่นแหละ จะเป็นรูปพระที่สร้างจะเป็นรูปตัวเองที่เขาสร้าง หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไปหมดแหละ ถ้ารีบเกิด รีบทำรีบตาย รีบเกิดรีบทำรีบตายเนี่ยลองเรียกสร้างประวัติศาสตร์ตัวเอง รูปลักษณ์ตัวเองกี่ชาติเอา ชาติละหนึ่งองค์ บางทีชาติหลายองค์เพราะสร้างพระหลายหลายองค์ เฉพาะตัวเองอ่ะ ก็หลายที่แล้ว เพราะเวลา ออกจากร่างพวกก็ สร้างรูปให้เรา กระจายทั้งเล็กทั้ง ด้วยโอ้โหเนี่ยลองคิดดูว่า อดทนชาติเดียวนี่นะ อดทนชาติเดียวเนี่ยนะ น่าไปไกลขนาดไหนอะ โคตรไกลเลยอะ นี่หลวงพ่อท่านได้มาให้ฟัง ท่านก็ยุให้เราแหละ <laughs> ท่านก็ยุหลายคน แต่ ทั้งหมดนะยุไม่ขึ้น
ยุขึ้นเลยหลวงตา
ถูก <laughs> ประมาณนั้นแหละ
แล้วหลวงตาก็ยุให้ผมต่อ
ถูก เพราะท่านบอกอย่าเปลี่ยนคลื่น อย่าเปลี่ยนคลื่นไปไหนๆถ้าเองเปลี่ยนเองเปลี่ยนไปที่โพธิสัตว์คือเพิ่มโพธิสัตว์ขึ้นไปเรื่อยๆโพธิสัตว์ใน อนาคต หรือโพธิสัตว์ที่ปัจจุบันที่อธิษฐานเนี่ย เองฝากกระแสไว้เลย กระแสจิตไว้กับท่านเลย อธิษฐาน ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด นะครับ ต่างคนต่างช่วยมันเกิดคนเดียวไม่ได้ ไม่ได้เกิดคนเดียวไม่ได้มันต้องมีพวกถูกต้อง นี่คือศาสตร์ของโพธิสัตว์ที่หลวงพ่อท่านสอนไว้ เวลา คนเบื่อนะ เบื่อจะไม่เกิดนะ มันง่ายมากเลยท่านบอก มันจะมีความรู้สึกว่ากำลังเนี่ย จิตเราเนี่ย จะตัดภพชาติได้ไหม เนี่ย รู้ท่านบอกอาทิตย์เขาบอกว่ารู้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 เนี่ยนะใช่ ทุกคนฝึกอ่ะรู้ทุกคนแหละท่านบอก
ศาสตร์หลวงปู่ไม่เกิดได้ใช่ไหมครับ
ไวสุดๆเพราะมันบันทึกบุญตลอด
ยึด ยึดหลวงปู่อย่างเดียว
บุญบันทึกบุญอย่างเดียวเลย นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนา นึกถึงท่านหมายถึงเวลาเรา น้อมบารมีท่านมันก็ต้องนึกถึงท่านอยู่แล้ว
ครับ
ทุกครั้งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไหนจะจักรพรรดิไหนจะพรหมวิหารไหนจะบุญตัวเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกลมหายใจเข้าออกไง
สี่เท่า สามได้
ขวดจะม่องนะคิดดูมันมากขนาดไหน ม่องยังไม่พอเลย พอออกจากร่างปั๊บเข้าท้องใหม่เลย
สร้างต่อ
อ้าวเกาะท่านอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ท่านควบคุมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ท่านต่อจากพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยแล้วท่านดูแลอยู่แล้วเนี่ยโอ้โคตรง่ายเลย ลองคิดดูว่า พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย เกิดได้กี่ภพชาตินะตู้ลองคิดดิ เกิดมาก็ยังอย่างมากก็ไม่ถึง100 ปีเอา โพธิสัตว์เขาไม่อยู่อายุยืน ไม่เกิน90อะ80มั่ง60มั่ง บางที50เพราะมันมีกรรมตัดรอนด้วย กรรมในเมืองมนุษย์ ชดใช้ในเมืองมนุษย์นะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะปิดอบายภูมิ เขาจะเวียนข้างบนข้างล่างแต่เราไม่ได้เวียนข้างบนข้างล่าง เวียนระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ <laughs> เข้าใจไหม มนุษย์ไปมนุษย์มนุษย์ไปมนุษย์เนี่ย กูตายแล้วกูก็เข้าท้องใหม่ เข้าท้องปั๊บ ก็ทำใหม่
เกิดทำตายเกิด
โดยพรรคพวก โดยเทพพรหมที่เราแผ่ โดยมนุษย์ที่เราแผ่โดยมนุษย์ที่เรา รอให้เขาสวดมนต์นี่แหละ นั่นแหละคือมันเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> โดยการอธิษฐานทีนี้เราก็โดนบล็อกด้วยพรรคพวก
ไม่ให้ไปที่อื่น
ลงไม่ได้เดี๋ยวพรรคพวกจัดการ ใช่ไหมนะ ดึงหูมาอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ให้มาสร้างบารมี นี่มันง่าย ง่ายมากเลย จะเกิดก็ง่ายท่านบอก พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย หลายร้อยชาติที่ดูเนี่ย บารมีไม่มากเป็นไปไม่ได้หรอก บางคนบอกโอ้ผู้หญิงได้ไหมผู้หญิงกับมนุษย์เหมือนกันนะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าเด็กเหมือนกัน ทำได้หมด เพราะภพชาติมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พรหมปัญโยเนี่ยถ้ามังนะเนี่ย สาขาทั่วไปพรหมปัญโยแปลว่าอะไร
ผู้มีปัญญาแห่งพรหม
ถูก กระเดือกขึ้นพรหมไม่ได้ฉันบอก <laughs> ก็สวดมนต์นี่แหละ กระเดือกขึ้นเนี่ยสวดมนต์เนี่ย อารมณ์พรหม คืออารมณ์ไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นาน พรหม คือชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่แยกระหว่างจะเกิดไม่เกิด เพราะนั้นคนที่เข้าถึง ไตรสรณาคม คนที่เข้าถึงพรหมเนี่ยคือคนที่เข้าถึงไตรสรณาคม เพราะเหนือพรหมขึ้นไป คือดินแดนที่ไม่เกิด ถูก แยกระหว่างพรหมนะฮะ ฉะนั้นบางองค์เนี่ย ไปไม่รอดไปติดพรหม ไปติดพรหมอนาคามี <laughs> ใช่ ไปไม่ถึง <laughs> จะต้องเกิดอยู่ไง ทีนี้ เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะ เข้าใจแล้วเนี่ย มันก็ต้องทำแล้วล่ะตอนนี้ พอเข้าใจแล้วก็ต้องทำแล้ว ใครไม่ทำ ช่วยเหลือไม่ได้
หายใจแต๊ะ
เพราะว่าภพชาติโอกาสสถานที่เวลา ไม่ได้มีเหมือนในยุคนี้ท่านบอก เอาง่ายๆนะ มีที่ไหนในโลกเนี่ย ฟรีอ่ะกินนอนสวดมนต์แล้วฟรีอ่ะมีไหม
บริการทุกระดับ
โอ้ โคตรทุกระดับประทับใจเลยฮะ
เหลือแต่ราคาอย่างเดียว
เหลือป้อนอย่างเดียวใช่ไหม
เหลือเอาข้าวใส่ปากอย่างเดียว
โอ้
ทำให้หมดแล้ว
โอ้เหลือเคี้ยวให้ด้วยนะ
ครั้งต่อไปก็จะเคี้ยวให้ด้วย
โอ้
คุณมีหน้าที่กลืนอย่างเดียว
ถูกต้องเลย เพราะนั้น การสวดมนต์ มัน ก็เหมือนการฝึกอาชีพเรา เรียนทางโลกเหมือนกันไม่ต่างกันตรงไหน แต่คุณเรียนทางโลกนะ เรียนชาติเดียวเอา เรียนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 เป็นถึงด็อกเตอร์กว่าคุณจะทำงาน เนี่ยจะรวยไม่รวย ไม่มีสิทธิ์รู้ <laughs> อยู่ที่จังหวะของชีวิตของแต่ละคน แต่ท่านสวดมนต์เนี่ย ท่านรวยแน่นอนแล้ว แล้วก็รวยทุกภพชาติด้วย ไม่ใช่รวยชาติเดียวด้วยเพราะท่านรู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องนรกสวรรค์ ท่านจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยน โอ้ สวยยังไงก็ได้ รอสุดๆก็ได้ <laughs> แต่ท่านจะคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก มันเป็นภัย พอท่านฝึกไปนานๆเขาจะรู้ว่า ท่านจะพอดี ท่านจะเอาไม่มาก ท่านมีแบบอย่างให้เห็น ในโลกเนี่ย นั่นคือแบบอย่างที่เราจะต้อง ไม่อธิษฐานอย่างนั้น แบบอย่างที่เห็นใกล้ๆเรานี่คือฝาง แม่นางสามผิว แม่นางสมัยก่อนโน้นอ่ะเวลาทำบุญเวลาฝึกกรรมฐานเนี่ยอธิษฐานอย่างเดียว ขอให้นางมีสามผิว <laughs> สามฤดูสมัยก่อนมีสามฤดูนางต้องสามผิวลองคิดดูดิ แล้วก็สวยด้วยเอา เป็นภัยไหม กับนางไหม เป็นนะ ก็เลยต้องฆ่าตัวตายนะ ไม่ฆ่าไม่ได้เพราะพลเมืองนางจะโดนเขากระทืบตาย <laughs> เพราะเขามาล้อมเมืองแล้วแล้วเมืองแม่นางก็เมืองเล็กด้วย จำเป็นนี่คือการอธิษฐาน อธิษฐาน ไม่พิจารณาอนาคต อธิษฐานไม่พิจารณาอนาคตต้องเข้าใจนะ อธิษฐานน่ะมัน1 ใน 10 1 ใน 30บารมีนะจ๊ะ เพราะนั้น ใครมาที่นี่เนี่ยคุณต้องตั้งสัจจะและอธิษฐานนะฮะ จะอยู่กับหลวงปู่จะอยู่กับจักรพรรดิ จะอยู่กับพรหมวิหาร จะอยู่กับบุญตลอดชีวิตนะจ๊ะ ข้าพเจ้าก็ตั้งสัจจะและอธิษฐาน สัจจะนะคือความจริงนะฮะอธิษฐานคือความมั่นนะ มาเนี่ยที่นั่งสลอนอยู่เนี่ย อธิษฐานกันหรือยัง <laughs> <laughs> คุณต้องอธิษฐาน ไม่ใช่มาถึง จุดธูปก็ ไหว้หลวงปู่ บอกว่าหนูมาขอสตางค์โน่นนี่นั่นนะไม่ใช่นะ คุณต้องตั้งสัจจะ ต่อหน้าท่านจะขอสตางค์ก็ต้องตั้งสัจจะนะ คุณจะทำอะไรให้ท่านนะ ท่านไม่ต้องการอะไรท่านต้องการให้เรา อารมณ์สบาย อยู่กับบุญมีชีวิตอยู่กับบุญนะ เพราะมันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองไง ท่านต้องการให้เรามีชีวิต ที่ดี <laughs> แสดงว่าอยู่กับตัวเองไม่ทำร้ายตัวเอง คนที่ไม่ทำร้ายตัวเองคือคนที่อารมณ์ดี คุณอารมณ์เสียคุณก็ทำร้ายตัวเองแล้ว ไม่ใช่คุณไปด่าคนโน้นคนนี้แล้ว <laughs> คุณจะสะใจไม่ใช่คุณนั่นน่ะ อันตราย โลกจะกินคุณ เพราะสิ่งที่ไม่ดีออกจากคุณแล้วมันก็ต้องเข้าคุณแล้วล่ะ <laughs> บางทีเขาสวดมนต์อยู่เขาไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> เสร็จไหมเสร็จ เพราะฉะนั้น คุณต้องรักตัวคุณเองคือต้องทรงอารมณ์ให้ดี ทรงอารมณ์ให้ดียังไม่พอคุณต้องอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับหลวงปู่อยู่กับการพิจารณา วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าเล่าแล้วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็แก่แล้ว เผลอๆยังไม่แก่บางคน ตายซะก่อน ประมาณนี้แหละ กรรมตัดรอนน่ะบุญก็ช่วยไม่ได้นะบอกก่อน คนที่มีกรรมตัดรอนเยอะๆนะ บุญก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ยกเว้นมากมากมาก ยกเว้นอธิษฐานเพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับ โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอะไรประมาณนี้แหละ ง่ายไหม ง่ายนะ แต่มันทำยาก <coughs> มันทำยากตรงใหม่ๆเนี่ยละใหม่เนี่ยเริ่มนี่ละเชื่อหลวงตาเถอะ ตอนที่หลวงตาฝึกใหม่ๆเนี่ย ท่านถึงสอนบอกเองขี้เกียจเองต้องทำท่านบอก เองขยันเองก็ต้องทำ เพราะเองต้อง ไม่รู้เองจะตายเมื่อไหร่ท่านบอกเองทำต้องทำท่านบอกไม่ทำไม่ได้ ท่านย้ำนะ เองต้องอยู่กับพระให้ได้ ถ้าเองทำไปบ่อยๆนานเข้านานเข้าอ่ะนานๆเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย เองไม่ต้องไปบังคับมัน มันทำเองท่านบอก มันทำทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง มันจะพัฒนาไปเองอธิษฐานเข้าไปเองไปหมดน่ะ มันเป็นสายใยไปโอ้โหไกลเลยท่านบอก ฐานตรงนี้แหละสำคัญ ฉะนั้นท่านถึงบอกให้ สร้างสถาน ฝึก โดยไม่ต้องรับอะไรหมายถึงว่าฟรีอ่ะ บางคนเขาไม่มี เขาสามารถจะมาฝึกได้ คนมีก็มาฝึกได้คนไม่มีก็มาฝึกได้ใช่ไหมล่ะคนมีก็หย่อนตู้มั่ง คนไม่มีก็สาธุไง มันก็เลยเป็น พวกเดียวกันหมด <laughs> มันก็เลยช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้าง สิ่งที่ดี มองไกลไป ไกลไปโน้นแหละ เกิดคนในยุคนี้เนี่ยที่เขาสวดจักรพรรดิกันทั่วโลกนี่นะ ลองคิด เล่นๆที่ว่า ดันไปเกิดพร้อมกันในภพชาติใดชาติหนึ่งโลกนี้มันจะเป็นยังไงเอา โอ้โหจักรพรรดิเต็มแผ่นดินเลย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลย จักรพรรดิเต็มแผ่นดินเลยคิดดูเลยโอ้โห สุดๆเลยปัญหาอย่างเดียว ชาตินี้จะเอาตัวรอดไหมเนี่ย <laughs> ตั้งสัจจะไว้เลย ตลอดชีวิตนะ จะไปทางโลกไม่นาน ไม่ว่าดีหรือไม่ว่าไม่ดี จะไปไม่นาน จะกลับมาอยู่กับจักรพรรดิกลับมาหลวงปู่กลับมาอยู่กับพรหมวิหารกลับมาอยู่กับบุญกลับมาอยู่กับการพิจารณา แล้วท่านก็จะมีประโยชน์ ยิ่งนักบวชหลวงพี่เนี่ยท่านจะต้องไปเป็นเจ้า ผู้นำในอนาคต มีหลักผู้นำอีกเยอะยังไม่ได้บอก ฝึกไปก่อน <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆแล้วท่านจะรู้อาการผู้นำของ ศาสตร์โพธิสัตว์เนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้พลังงาน น้อมพลังงานที่อยู่ในโลกเนี่ย ผ่านรูปนามเรา เท่านั้นเอง ลำพังเอาบารมีเราเนี่ย ไม่ได้ เรายังเช็คไม่ได้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดในอดีตเราทิ้งพลังงานที่ดีไว้มากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าโพธิสัตว์อย่างหลวงปู่อย่างหลวงพ่อทั้งหลายเนี่ย10-20 องค์ข้างหน้านี่ท่านเต็มแล้วเนี่ย แน่นอนเลยฮะ ท่านช่วยเราแน่นอนนะ เพราะเราจะต้องต่อท่านไปอีก แล้วเราก็จะหลอกให้คนต่อเราไปอีก <laughs> เพราะฉะนั้น วัฏจักรวัฏวนนะโลกมันไม่ใช่ของใคร ตำแหน่งพระเจ้าก็ไม่ใช่ของใครเป็นของมนุษย์ทุกคนพระปัจเจก หรือไม่ก็ ผู้ที่ไม่เกิดก็ไม่ตำแหน่งของใคร ตำแหน่งในโลกวิญญาณตำแหน่งในโลกมนุษย์ตำแหน่งอะไรก็ไม่ใช่ของใคร แต่เราฝึกเพื่อต้องการ อยู่ในตำแหน่ง ทุกภพชาติ ที่ดี <laughs> คือใหญ่ก็ใหญ่ทุกภพชาติ ใช่ไหมล่ะ รวยก็รวยทุกภพชาติ เราก็เลยต้อง เป็นผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ต่อจาก โพธิสัตว์หลายๆองค์